สวัสดีจากสวีเดนวันนี้มื้อฝนตกนะคะ ริมทะเล เราจะมารีวิวแคมปิ้งที่สวีเดนนะคะว่าเป็นยังไง ด้านนอกนะคะจะมีที่นั่งนะคะ ส่วนเบาะจะอยู่ข้างในนะคะ แคมปิ้งก็ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ใหญ่อลังการมาก กันน้ำกันฝนนะคะ แล้วก็จะมีประตูตรงนี้ เรามาดูด้านในกันค่ะ เขาก็จะมีที่ล็อกนะคะสองชั้น เปิดมาด้านในนะคะปุ๊บเจอที่วางรองเท้านะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ มีไฟฟ้าครบอลังการ อุปกรณ์นะคะแก้วแล้วก็ถาดจานถ้วยก็ว่าไปนะคะ ที่นี่ก็จะมีที่ดูดฝุ่นให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ โต๊ะนั่งเล่นโต๊ะทานข้าวนะคะ ด้านใน จะมีสีเก้าอี้นะคะ แล้วด้านในนี้นะคะก็จะมีตู้เย็น ตู้เย็นก็จะมีช่องฟรีซแล้วก็ช่องธรรมดานะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเตียงค่ะ ที่นี่นอนได้4ท่านนะคะ เตียงใหญ่นะคะ แล้วก็มีที่นั่ง ส่วนเตียงนี้นะคะ ก็จะมีเตียงด้านล่างเห็นไหมคะ เตียงด้านล่างนั้นนะคะ ก็คือนอนได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เลยค่ะ ที่รองนั่งด้านนอกนะคะ ข้างในก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเป็นเต็นท์ family นะคะ ครอบครัวมาพักที่นี่ได้4ท่านนะคะ ประมาณนี้ มีไฟให้ความอุ่นนะคะ ถ้าเป็นบ้านปกติก็จะมีปล่องไฟ แต่อันนี้จะเป็นไฟโคมไฟไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยค่ะ ด้านนอกนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดหนาวก็สามารถเอาผ้าห่มนี้ไปได้ อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มารีวิวแคมป์นะคะ แคมปิ้งที่สวีเดนนะคะ มีลักษณะเป็นบ้านหรือว่าเป็นเต็นท์นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ คนที่มาพักจะทำเอง หรือว่า จะแจ้งว่าให้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเองนะคะ เราก็จะต้องจ่ายค่าทำความสะอาด แต่ว่าทำความสะอาดเองก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ ที่นี่ค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะ